จะเป็นโชคอันดีที่เราได้มาประพฤติปฏิบัติพระกรรมฐานเพื่อจะเป็นการพัฒนาจิตจึงเรียกว่าพวกเราทั้งหลายว่าเจริญวิปัสสนาภาวนา เพราะเหตุใดจึง เจริญวิปัสสนาภาวนาหรือว่าจึงใช้คำว่าพัฒนาจิต เพราะว่าจิตของเรานั้นส่วนมากตกอยู่ใต้อำนาจของสังกิเลสธรรมทั้งหลายทั้งปวง จิตของเราตกอยู่ในอำนาจฝ่ายต่ำมีโลภโกรธหลงเป็นต้น ซึ่งเมื่อรวมแล้วสิ่งสภาวะที่เป็นเหตุเป็นปัจจัยให้ จิตใจของเรานั้น ตกอยู่ในระบบอันที่ไม่ดี ท่านแยกประเภทไว้มีอยู่10ประการ คือหนึ่งจิตของคนเราทั้งหลายนั้นตกอยู่ในอำนาจของโลภะ คือความคิดอยากได้ ทรัพย์สมบัติของคนอื่นมาเป็นของตนเองในทางทุจริต นับตั้งแต่อยากได้ของเล็กๆน้อยๆมีราคาค่างวดไม่เท่าไร แล้วก็อยากได้ของใหญ่โตขึ้นตามลำดับลำดับลำดับ ถ้าเป็นประเทศเราฟังแต่เป็นประเทศแล้วประเทศแต่ละประเทศก็อยากได้ประเทศอื่นมาเป็นเมืองขึ้นหรือมาเป็นเมืองขึ้นของประเทศตัวเอง ที่เราทั้งหลายก็ทราบไปแล้ว มันความโลภะความอยากได้นี้มันเพิ่มทวีขึ้นไปตามลำดับลำดับ จนกลายเป็นตัณหาความทะยานอยากอย่างเลี้ยงกล้า ดังที่ท่านกล่าวว่าโลกคือหมู่สัตว์ท่องอยู่เป็นนิจไม่รู้จักอิ่มเป็นธาตุแห่งตัณหา เมื่อโลภะยังไม่สงบระงับไปจากจิตจากใจของเราความอยากได้คือความต้องการก็ยังเพิ่มปริมาณขึ้นไปเรื่อยๆเพิ่มดีกรีขึ้นไปเรื่อยๆตัวโลภะนี้ก็ถือว่าเป็น แรงอันหนึ่ง เป็นสภาวะธรรมอันหนึ่งที่ทำให้จิตใจของเราตกไปในฝ่ายต่ำ ขาดคุณธรรมขาดศีลธรรมอันดีงาม สองโทสะ โทสะคือความโกรธ ความไม่พอใจแต่ว่า ในอารมณ์ต่างๆแต่ว่าอารมณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายทางใจก็ไม่พอใจ เกิดโทมนัสเกิดโทมนัสความน้อยใจความแห้งผากใจความคับแค้นใจ อะไรนานาประการ เมื่อสภาวะเมื่อความโกรธขึ้นมาแล้วก็เป็นเหตุเป็นปัจจัย ให้ทะเลาะเบาะแว้งซึ่งกันและกันฆ่ากันตีกันข่มฆ่ากันประหัตประหารกันด้วยกำลังสตราอาวุธตลอดถึง ยาพิษอะไรนานาประการ ตามหน้าของความโกรธที่เกิดขึ้น ว่าเราอย่างไรเราจะทำอย่างไร จึงจะสามารถเอาชนะคนอื่นได้ เราต้องหาวิธีที่จะชนะเอาคนอื่นหาว่าวิธีไหนอย่างไรที่จะเอาชนะคนอื่นได้ ก็หาวิธีนั้น หรือประกอบกรรมทำเขียนด้วยวิธีนั้น อันนี้ก็ถือว่าโทสะนี้ก็เป็นสภาวะธรรมเนี่ยอันหนึ่งซึ่งทำให้สรรพสัตว์ทั้งหลายเดือดร้อนอยู่ทุกวันนี้ 3โมหะ คือความหลงผิดไม่รู้จักผิดชอบชั่วดีบาปบุญคุณโทษประโยชน์โลกนี้ประโยชน์โลกหน้าประโยชน์อย่างยิ่งคือพระนิพพาน ไม่รู้ว่าการประพฤติปฏิบัติอย่างไรที่จะอย่างไรจะนำให้สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงได้รับความเดือดร้อนทำอย่างไร สัตว์ประชาชนทั้งหลายจึงได้รับความสุขความเจริญไม่รู้คือทำให้เป็นคล้ายๆเป็นผู้มีใจอันมืดบอดไม่รู้จักผิดชอบชั่วดีบาปคุณบุญคุณโทษไม่รู้จักประโยชน์โลกนี้ไม่รู้จักประโยชน์โลกหน้าไม่รู้จักประโยชน์อย่างยิ่งคือมรรคผลพระนิพพาน ไม่รู้จักคุณพ่อคุณแม่คุณครูบาอาจารย์และท่านผู้มีพระคุณเป็นต้นอันนี้เป็นลักษณะของโมหะ หนักหนักเข้า ข้อที่สี่มานะ คือความถือตัวเจ้าถือตัวถือว่าตัวเลิศกว่าเขาสำคัญว่าตัวเลิศกว่าเขาตัวเลิศกว่าเขาสำคัญว่าตัวเสมอเขาตัวเลิศกว่าเขาสำคัญว่าตัวเร็วกว่าเขา หรือว่าตัวเสมอเขาสำคัญว่าตัวเลิศกว่าเขาตัวเสมอเขาสำคัญว่าตัวเสมอเขาตัวเสมอเขาสำคัญว่าตัวเร็วกว่าเขาหรือว่าตัวเร็วกว่าเขาสำคัญว่าตัวเลิศกว่าเขาตัวเร็วกว่าเขาสำคัญว่าตัวเสมอเขา ตัวเร็วกว่าเขาสำคัญว่าเร็วกว่าเขา มานะคือความถือตัวนี้เป็นเหตุเป็นปัจจัยอันหนึ่งซึ่งทำให้สังคมเดือดร้อนอยู่ในขณะนี้ เราทั้งหลายไปในแต่สังคมแต่ละสังคมเราจะเห็น อำนาจของโมหะของมานะนี่ มันทำให้แยกหมู่แยกคณะแยกพรรคแยกพวกแยกชั้นวรรณะ ทำอะไรก็ลำบากต้องทำให้ถูกตามกฎตามเกณฑ์ของ ต้องทำให้ตามกฎตามเกณฑ์ ถ้าว่าไม่ถูกตามลักษณะ สมมติว่าตนได้ศึกษาเราเรียนมาจบปริญญาตรีปริญญาตรีปริญญาโทมาอย่างนี้ สมมติว่าผู้มีอายุ55ปีเกือบ6ปี10ปีแล้วแต่ผู้สำเร็จการศึกษาใหม่ๆ มีอายุเพียง30ปีแต่ว่ามีวุฒิสำเร็จเรียนจบสำเร็จปริญญาโทอย่างนี้ ผู้ที่มีอายุตั้ง55ปีก็ต้องลงเป็นอยู่ใต้การปกครองของผู้มีความรู้มาก เช่นพวกเราทั้งหลายจะเห็นในสถาบันต่างๆทุกวันนี้มันเป็นอย่างนี้ ที่มันเป็นอย่างนี้เพราะอะไรเพราะอำนาจของมานะคือความถือตัว เมื่อถือตัวแล้วก็ถือพรรคถือพวก ถือกลุ่มนั้นกลุ่มนี้พวกนั้นพวกนี้ชาตินั้นชาตินี้ ประเทศนั้นประเทศนี้เป็นเรื่อยไปเรื่อยนี่ก็เป็นอำนาจของมานะ ถ้าว่าถิ่นไหน หรือสถาบันใดๆที่มีมานะมากๆมีแต่ผู้มีมานะมากๆผู้มีมานะกล้าแล้ว กลุ่มนั้นสถาบันนั้นก็จะอยู่ด้วยความลำบาก นี้ก็ตัวเป็นตัวมานะก็ถือว่าเป็นตัวหนึ่งที่ทำให้สังคมเดือดร้อนข้อที่ห้าทิฏฐิ คือความเห็นผิด คือ เห็นถูกเป็นความเห็น ที่ขัดต่อสภาวะธรรม สภาวะธรรมในความเป็นจริง สมมติว่าเห็นเป็นว่าพระพุทธเจ้าไม่มีพระธรรมเจ้าไม่พระสงฆ์ไม่มี ครูบาอาจารย์ไม่มีพระคุณพ่อแม่ไม่มีพระคุณ เห็นว่าโลกนี้ไม่มีโลกหน้าไม่มี นรกสวรรค์มรรคผลพระนิพพานไม่มีเป็นต้นอันนี้เป็นหน้าอำนาจของทิฏฐิเมื่อมีทิฏฐิคือความเห็นผิดแล้ว ก็จะเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้คนทั้งหลายคิดผิดทำผิดพูดผิดทำให้สังคมเดือดร้อน ข้อที่หก วิจิกิจฉาคือความ สงสัยความสงสัยไม่แน่ใจในข้อวัดปฏิบัติ คือส่วนว่าสงสัย ในเรื่องในสงสัยในเรื่องพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ สงสัยในเรื่องโลกนี้โลกหน้า สงสัยเรื่องสมาธิสมาบัติมรรคผลพระนิพพานสงสัยข้อวัดปฏิบัติของตนที่ปฏิบัติอยู่นี้จะเป็นเหตุเป็นปัจจัยได้บรรลุสมาธิสมาบัติมรรคผลพระนิพพานจริงหรือไม่ อะไรอย่างนี้เรียกว่าวิจิกิจฉาคือความสงสัย เมื่อคนเราเมื่อมีความสงสัยแล้วก็ไม่กล้าทำอะไรลงไป ข้อที่เจ็ดอุทธัจจะคือความคิดมาก กิเลสตัวนี้ เป็นตัวที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งเมื่อเกิดขึ้นในขันธสันดานของผู้ใดหรือผู้ใดที่มากไปด้วย ไปด้วยอุทธัจจะแล้ว ผู้นั้นหรือบุคคลนั้นจะเป็นคนคิดมาก สมัยนี้เราจะเรียกอย่างหนึ่งว่าพวกวิตกจริตคือคิดมาก เป็นความคิดที่ไม่มีระบบ คิดจนเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้เกิดโรคประสาท ให้เกิดความ ดันสูง คนที่เป็นโรคประสาทเป็นบ้า เกิดความ ดันสูงก็เพราะ อุทธัจจะนี้เป็นตัวการสำคัญอีกตัวหนึ่ง ท่านทั้งหลายมันคิดให้สึกซึ้งไป ว่าตัวนี้มันหนักมันมีพิษสง ขนาดไหน เราก็คิดดูว่า หนักถึงเขาตั้งเป็นโรงพยาบาลประสาท เช่นเมื่ออุบลของเรานี่ก็โรงพยาบาลศรีมหาโพธิ์เป็นโรงพยาบาลที่รักษาโรคประสาท แต่ละจังหวัดแต่ละจังหวัด ต้องมีโรงพยาบาลประเภทนี้อยู่ทุกจังหวัด ในส่วนกลางเช่นกรุงเทพมหานครก็ต้องมีโรงพยาบาลประเภทนี้โรงพยาบาลประเภทนี้เขารักษาโรคประสาท ทีนี้โรคประสาทเนี่ยเกิดมาจากไหนเราย่องมาอีกเกิดมาจาก ความคิดมาก ซึ่งเกิดจากอำนาจของอุทธัจจะเพราะฉะนั้นตัวอุทธัจจะนี้จะเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้คนไม่กล้าทำอะไรและทำอะไรส่วนมากก็ไม่ถูกต้องหนักหนักเข้าก็เป็นโรคประสาทเป็นความดันสูง ข้อที่8ถีนะ คือความท้อใจ ถีนะความท้ออะไรว่าเป็นความท้อใจเป็นกิเลสที่ทำเป็นเหตุที่ทำคนให้เกิดความท้อใจ ความท้อใจมีอยู่กับ บุคคลผู้ใดหรืองานใด บุคคลผู้นั้นหรืองานนั้น ก็ไม่สามารถที่จะดำเนินไปได้ดีหรือไม่กล้ากระทำสมมติว่าจะศึกษาเล่าเรียนก็เกิดความท้อใจมาแล้วจะไปสอบ ความรู้ก็เกิดความท้อใจขึ้นมาแล้วจะทำไร่ทำนา ก็เกิดความท้อใจขึ้นมาแล้วจะทำงานอุตสาหกรรมอย่างโน้นอย่างนี้ก็เกิดความท้อใจขึ้นมาแล้วจะมาบวชในพระพุทธศาสนาก็เกิดความท้อใจขึ้นมาแล้ว เมื่อบวชมาแล้วจะศึกษาเล่าเรียนพุทธมนต์หรือพุทธวจนะคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ท้อใจขึ้นมาแล้วจะเรียนนักธรรมชั้นตรีชั้นโทชั้นเอกก็ท้อใจจะเรียนบาลีเพื่อจะสอบเป็นปริญญาธรรม3 4 5 6 7 8 9ก็เกิดความท้อใจขึ้นมา แต่พวกเราสมมติว่าพวกเราทั้งหลายเมื่อปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานอย่างนี้ก็เกิดความท้อใจในการจะประพฤติปฏิบัติพระกรรมฐานขึ้นมา เมื่อมีความท้อใจอยู่ที่ไหน อยู่ที่ไหนหรืออยู่ในบุคคลใดบุคคลนั้นก็ไม่กล้ากระทำงานทุกอย่างทั้งทางโลกและทางธรรม ทั้งด้านปริยัติทางด้านปฏิบัติและการงานอื่นๆ ทีนั้นนี่ก็ถือว่าเป็นโรคชนิดหนึ่งซึ่งมีอยู่ในจิตใจของแต่ละบุคคล 9 อหิริกะ ความไม่ละอาย ความไม่ละอายบาป ไม่ละอายผลของบาป ไม่ละอายตัวเองไม่ละอายคนอื่น ไม่ละอายพ่อแม่ไม่ละอายครูบาอาจารย์ ไม่ละอายประชาชนไม่ละอายเทวดาฟ้าดิน คนเราเมื่อไม่มีความละอายแล้วก็สามารถทำความชั่วได้ทุกอย่าง ความไม่ละอายนี้ก็ถือว่าเป็นกิเลสชนิดหนึ่งซึ่งซึ้งอยู่ในจิตใจของแต่ละบุคคล 9 อโนตปะคือความไม่กลัว ไม่กลัวความชั่วแล้วไม่กลัว การทำความชั่ว กล้าทำความชั่วได้ทั้ง ในที่ลับและที่แจ้งทั้งต่อหน้าและหลัง ไม่กลัวกับต่ออำนาจใดๆทั้งสิ้นเช่นว่าผู้อยู่ทางบ้านผู้ในครอบครัวก็ไม่กลัวพ่อไม่กลัวแม่ สามีไม่กลัวภรรยาภรรยาไม่กลัวสามี ลูกๆหลานๆไม่กลัวพ่อกลัวแม่ หมู่บ้านไม่กลัวผู้ปกครองของหมู่บ้าน อำเภอไม่กลัวนะเมื่อเป็นผู้ปกครองภายในอำเภอนาเข้าผู้รวมทั้งประเทศก็ไม่กลัว อำนาจของผู้ปกครองระดับประเทศเรามาบวชในวัดในวาก็ไม่กลัวครูบาอาจารย์ หนักหนักเข้า ไม่กลัวตัวเองด้วยไม่กลัวสรุปแล้วว่าไม่กลัวตัวเองด้วยไม่กลัวคนอื่นด้วย กิเลสตัวนี้ก็เป็นเหตุเป็นปัจจัยอันหนึ่งซึ่งทำให้คนเราทั้งหลายเดือดร้อน เมื่อกล่าวมาถึงนี้ท่านทั้งหลายก็จะรู้ว่า สภาวะของจิต พวกของคนทั้งหลายที่ อยู่ในสังคมอยู่ทุกวันทุกวันนี้ ย่อมตกอยู่ใต้อำนาจของความชั่วทั้ง10ประการนั้นด้วยกันทั้งนั้นไม่มากก็น้อย เมื่อจิตใจของเรามันตกอยู่ในสภาวะทั้ง10ประการดังกล่าวมาแล้วข้างต้น ก็ถือว่าจิตใจของเราไม่ดีจิตใจของ เราจิตใจของเรายังไม่ดีพอจิตใจของเรายังสกปรกโสมมอยู่ เป็นจิตใจที่ทำให้ ตัวเองและสังคมได้เดือดร้อนได้รับความเดือดร้อน เหตุนั้นผู้ที่เห็นการไกลจึงได้ มีผู้ที่เห็นการไกลจึงได้จัดระบบการอบรมขึ้นมาใหม่ จะว่าเรียกว่าพัฒนาจิต ทางวัดทางฝ่ายคณะสงฆ์ก็เรียกว่าเจริญวิปัสสนากรรมฐาน การเจริญวิปัสสนากรรมฐานเมื่อก่อนโน้นต่างคนต่างทำต่างสำนักต่างทำ แต่เดี๋ยวนี้เป็นคำสั่งตู้มออกมาเลยว่าเป็นคำเป็นข้อปฏิบัติระดับประเทศ คือแต่ละจังหวัดต้องมีศูนย์เป็นมีศูนย์วิปัสสนากรรมฐาน ต่อไปก็ต้องมีมาถึงอำเภอถึงตำบล ผลที่เกิดขึ้นจากการพัฒนาจิตหรือเจริญวิปัสสนาภาวนานั้นจะเป็นอย่างไร ท่านทั้งหลายก็คงจะรู้จะเข้าใจว่าเมื่อใดเราพัฒนา เมื่อใดจิตที่เราได้พัฒนาแล้วก็จะเป็นจิตที่ดีที่เลิศที่ประเสริฐ เป็นจิตที่ไม่ตกอยู่ในหน้าของความชั่วทั้ง10ประการดังกล่าวมาแล้วข้างต้น เมื่อประพฤติปฏิบัติแล้วก็จะเป็นเหตุให้เกิดความบริสุทธิ์ขึ้นมาเป็นขั้น สวัสดีศีลวิสุทธิ เป็นเหตุเป็นปัจจัยให้สังคมของเรา อยู่ด้วยความสุขความสบายมีระเบียบ ทุกคนที่เกิดขึ้นมาแล้วต้องอยู่ในกฎในระเบียบของสังคม เช่นว่าครอบครัวก็ต้องมีระเบียบของครอบครัว ชาววัดก็ต้องมีระเบียบของชาววัดชาวบ้านก็ต้องมีระเบียบของชาวบ้าน ระเบียบของสังคมที่ใช้กันอยู่ทุกวันนี้ก็คือศีลห้าประการ การที่เราทั้งหลายตั้งอยู่ศีลห้าประการนี้ก็เรียกว่าจิตของเรามีระเบียบ เมื่อเราทั้งหลายประพฤติปฏิบัติ ในกฎและในระเบียบของสังคมก็ดีของครอบครัวก็ดีของหมู่บ้านก็ดีของตำบลของอำเภอของจังหวัดของประเทศชาติก็ทำให้เกิดความสงบสุขขึ้นมาไม่เดือดร้อน เนี่ยพวกเราทั้งหลายเมื่อปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานเราถือศีล10บ้างศีล8บ้างศีลอุโบสถ10บ้างโสสถบ้างหรือศีล227บ้าง เมื่อใดเราตั้งอยู่ในศีลดังกล่าวมาแล้วข้างต้น ก็เป็นเหตุเป็นปัจจัยให้การแสดงออกของสังคมนั้นๆเป็นผู้มีกายอันสงบมีวาจาอันสงบ เมื่อมีกายอันสงบมีวาจาอันสงบ ไม่มีจิตใจที่พยาบาทอาฆาตจองล้างจองผลาญซึ่งกันและกัน ต่างคนก็ตั้งอยู่ในระบบของสังคมหรือตั้งอยู่ในระเบียบของสังคมสังคมของเราก็อยู่เย็นเป็นสุข สรุปแล้วว่าเมื่อเราทั้งหลายประพฤติปฏิบัติพระกรรมฐานแล้วก็จะเป็นเหตุให้เกิดศีลวิสุทธิคือมีศีลอันบริสุทธิ์ เมื่อ ศีลของเราบริสุทธิ์แล้วศีลนี้ก็จะเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้จิตใจของเราเยือกเย็นให้สังคมเยือกเย็นมันน่าอยู่ สังคมก็น่าอยู่ สังคมก็อยู่เย็นเป็นสุขเมื่อจิตใจของเราเยือกเย็นแล้วท่านทั้งหลายคือจิตใจของเรามันมีความสุขซึ่งเกิดขึ้นจากศีลวิสุทธิคือมีศีลอันบริสุทธิ์เมื่อศีลบริสุทธิ์แล้วก็จิตของเราก็ สงบและเยือกเย็นเป็นปกติ เมื่อจิตใจของเรา ไม่เดือดร้อนแล้วก็จะเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้เกิดสมาธิ คือจิตใจของเราจะตั้งมั่น อยู่ใน จิตใจของเราจะตั้งมั่นอยู่ในอารมณ์ที่ดี เช่นว่าเราตั้งจิตตั้งใจไว้ในอารมณ์ไหนก็จิตใจของเราก็จะตั้งมั่นอยู่ในอารมณ์นั้น ทำเมื่อจิตใจของเรามีสมาธิแล้วก็จะเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้การคิดของเรามีระบบ ไม่เหมือนเมื่อก่อน เมื่อก่อนสมาธิยังไม่มี มันจะคิดอะไรร้อยแปดพันประการ ขณะนี้นาทีนี้ชั่วโมงนี้คิดอย่างหนึ่ง อีกนาทีต่อไปชั่วโมงต่อไปคิดอีกอย่างหนึ่ง บางที5 นาทีคิดไปร้อยเรื่องพันเรื่อง บางที10 นาทีหรือ30 นาทีคิดไปเป็นหมื่นหมื่นเรื่องเป็นความคิดที่ไม่มีระบบ แต่เมื่อจิตใจของเรามีสมาธิแล้ว การคิดจะมีระบบ ซึ่งเกิดเรียกว่าจิตตวิสุทธิคือมีจิตอันบริสุทธิ์เรียกว่า จิตตวิสุทธิคือมีจิตอันบริสุทธิ์ก็ได้แก่จิตที่เป็นสมาธินั่นเองเมื่อสมาธิ สมบูรณ์แล้วทีนี้ เมื่อสมาธิสมบูรณ์แล้วก็จะเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้เกิดปัญญาขึ้นมา คือสมาธินี่สมาธิจะอบรม เมื่อสมาธิอบรมนี้แล้วก็จะเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้เกิดปัญญา เมื่อเกิดปัญญามาแล้วท่านทั้งหลายผู้เจริญผู้อยู่ทางโลกก็จะเห็น ความเป็นไปของทางโลกว่ามันเป็นไปอย่างไรอย่างไร หาอะไรที่เป็นอยู่นี่ มันสังคมโลกขณะนี้มันถูกไหมการดำเนินวิถี ชีวิตอย่างนี้มันถูกต้องไหม เราอยู่ใน เพศสมณเพศว่าการดำเนินวิถีชีวิตของเราในขณะนี้มันถูกต้องไหม การปฏิบัติพระกรรมฐานนี่มันถูกต้องไหม เกิดความเห็นขึ้นมา ผลสุดท้ายก็จะ เห็นรูปเห็นจริงเราเจริญวิปัสสนากรรมฐานอย่างนี้ก็จะเห็นอารมณ์ของวิปัสสนากรรมฐาน เช่นว่าเห็นรูปเห็นนามแล้วก็สามารถแยกรูปจากนามออกจากกันได้ เช่นว่าเราเดินโยกมาขวาอย่างหนอซ้ายอย่างหนอตรงไหนมันเป็นรูปตรงไหนมันเป็นนามก็จะเกิดความรู้ขึ้นมาไม่ใช่ว่าเราทำพล่อยๆยืนหนอยืนหนอยืนหนอตรงไหนมันเป็นรูปตรงไหนมันเป็นนาม พองหนอ ตรงไหนมันเป็นรูปตรงไหนมันเป็นนามยุบหนอตรงไหนมันเป็นรูปตรงไหนเป็นนาม เวลาเราเจ็บได้ปวดกำหนดว่าปวดหนอปวดหนอปวดหนอตรงไหนมันเป็นรูปตรงไหนมันเป็นนาม หรือเวลาเกิดความสุขขึ้นมาเกิดความกำหนดว่าสุขหนอสุขหนอสุขหนอตรงไหนมันเป็นรูปตรงไหนมันเป็นนาม เมื่อเราคิดโน้นคิดนี้ก็กำหนดเอาสติกำหนดว่าคิดหนอคิดหนอคิดหนอร่ำไป เราก็จะเกิดขึ้นปัญญาขึ้นมาว่าในขณะที่กำหนดคิดหนอคิดหนอในตรงไหนมันเป็นรูปตรงไหนมันเป็นนาม เมื่อตาเห็นรูปว่ากำหนดเห็นหนอเห็นหนอเห็นหนอตรงไหนมันเป็นรูปตรงไหนมันเป็นนาม เวลาได้กลิ่นกำหนดว่ากลิ่นหนอกลิ่นหนอกลิ่นหนอตรงไหนเป็นรูปเป็นตรงไหนเป็นนามเวลารับประทานอาหาร เรากำหนดว่ารสหนอรสหนอรสหนอตรงไหนมันเป็นรูปตรงไหนมันเป็นนาม เวลาเราถูกต้องอาการเย็นร้อนอ่อนแข็งเรากำหนดว่าอ่อนหนอแข็งหนอเย็นหนอร้อนหนออะไรทำนองนี้อะไรมันเป็นตรงไหนมันเป็นรูปตรงไหนมันเป็นนาม มันจะเกิดความรู้ขึ้นมา ปัญญาดังกล่าวมาแล้วนี้ก็จะเกิดจากอำนาจของสมาธิสมาธิที่เราบำเพ็ญมีแล้วมันจะให้เกิดปัญญาเคยให้เกิดปัญญาดังกล่าวมาแล้วข้างต้น แล้วก็ปัญญาเนี่ยก็เมื่อเกิดแล้วก็จะเกิดไปตามวิถีของมัน ไม่เหมือนเมื่อก่อน ที่จิตของเรายังไม่เป็นระบบ อย่างการคิดยังไม่เป็นระบบ เมื่อการคิดของเราเป็นระบบแล้ว ก็จะเป็นเหตุให้เกิดสมาธิเมื่อสมาธิให้เกิดขึ้นมาแล้วก็จะอบรมปัญญาให้เกิดความรู้เป็นความรู้ที่เกิดขึ้นเป็นระบบ ไม่ไปทางโน้นไปทางนี้คือความรู้ที่เกิดขึ้นจากการได้เจริญวิปัสสนาภาวนานี่ มันจะเป็นระบบของมันเอง เมื่อเห็นรูปเห็นนามสามารถแยกรูปจากนามออกจากกันได้แล้ว ก็จะเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้ เกิดปัญญา ข้ามพ้นความสงสัย เมื่อก่อนโน้นเรามีความขบแข่งสงสัยเรื่องโน้นบ้างเรื่องนี้บ้าง เรื่องโลกนี้โลกหน้า เรื่อง มรรคเรื่องผลเรื่องนิพพาน เป็นต้น ความสงสัยทั้งหลายทั้งปวงนั้นก็จะหมดไป เช่นว่าคนเรานี่มาจากไหนมาเกิดในที่นี้ เกิดขึ้นมาเพราะกรรมอะไร คนผู้นี้เขามีความรู้สูงมีสติปัญญาดี มันเกิดขึ้นเพราะอะไร มันจะเกิดความรู้ขึ้นมาหรือสรุปว่าสันตันว่าเมื่อมันจะเกิดความรู้ขึ้นมาเพราะอะไรเป็นรูปอะไรเป็นนาม มันจะเกิดความรู้รูปนามเนี่ยเกิดขึ้นมาจากอะไร อะไรเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้เกิดรูปเกิดนาม มันจะเกิดความรู้ขึ้นมา เมื่อเราเจริญวิปัสสนากรรมฐานตามลำดับลำดับมาถึงปัญญาของเราก็แก่กล้าขึ้นตามลำดับลำดับก็จะหมดความเคลือบแคลงสงสัยเรื่องดังกล่าวมาแล้วข้างต้น คือจะเห็นว่ารูปมันเกิดมาจากกันนี้นามเกิดมาจากนี้ รูปนี้มีอันนั้นเป็นเกิดเป็นเหตุเกิดนามนี้มีอันนั้นเป็นเหตุเกิดดังที่ท่านกล่าวไว้ในหลัก ของการปฏิบัติว่ารูปมันเกิดขึ้นมาจากอวิชชาตัณหากรรมอาหาร และความเกิดขึ้นของรูปอย่างเดียวเวทนาเกิดขึ้นมาจากอวิชชาตัณหากรรมผัสสะและความเกิดขึ้นของ เวทนาอย่างเดียวสัญญาเกิดขึ้นมาจากอวิชชาตัณหากรรมผัสสะและความเกิดขึ้นของสัญญาอย่างเดียว สังขารเกิดขึ้นมาจากอวิชชาตัณหากรรมผัสสะและความเกิดขึ้นของสังขารอย่างเดียว วิญญาณเกิดขึ้นมาจากวิชาตัณหานามรูปและความเกิดขึ้นของวิญญาณอย่างเดียว เรียกว่านิพพติลักษณะคือการเกิดของคนเรามันจะเกิดความรู้ขึ้นมาอย่างนี้ เมื่อความรู้นี้เมื่อปัญญาขั้นนี้เกิดขึ้นมาแล้วจนหมดความเคลือบแคลงสงสัยว่าอะไรเป็นอะไร อะไรเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้เกิดรูปอะไรเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้เกิดนาม เกิดหมดความสงสัยแล้ว แล้วก็ปัญญาขั้นนี้แก่กล้าแล้วก็จะส่งต่อกันไปตามลำดับลำดับ จนถึงมัคคามัคคญาณทัศนวิสุทธิ คือจะมีความรู้ความเห็นอันบริสุทธิ์ว่าทางนี้ผิดทางนี้ถูกว่าการคิดการทำการพูดอย่างนี้มันผิดแล้วก็จะได้ละว่าการคิดการทำการพูดอย่างนี้เป็นทางถูกก็จะได้ดำเนินต่อไปประพฤติปฏิบัติต่อไป เมื่อประพฤติปฏิบัติต่อเมื่อประพฤติปฏิบัติต่อไปแล้วก็จะเป็นปัญญาเนี่ยก็จังส่งตาเป็นกันส่งต่อตาไปตามขั้นขั้นจนถึง มรรคาทิฏฐิขอย้อนอีกครั้งหนึ่งศีลวิสุทธิจิตวิสุทธิทิฏฐิวิสุทธิ กังขาวิตรณวิสุทธิ ปฏิปทาญาณทัศนสุทธิจะเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้เกิดปฏิปทาญาณทัศนวิสุทธิ คือจะเกิดความรู้ดำเนินไปตามลำดับลำดับจนเห็นความเกิดความดับของรูปนามเห็นเฉพาะความดับของรูปนาม เห็นรูปนามเป็นของน่ากลัวเห็นทุกข์เห็นโทษของรูปนาม เบื่อหน่ายในรูปในนาม อยากออกจากนี้อยากพ้นไปจากรูปจากนามไม่อยากมีรูปมีนามต่อไป จะเป็นเหตุเป็นปัจจัยจิตใจเข้มแข็งหนักแน่นพร้อมจะ